สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำ banana ไอศกรีมรสช็อกโกแลตนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลย อันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะ ที่หั่นแล้วก็แช่แข็งเอาไว้ข้ามคืนนะคะ ในนี้เนี่ยประมาณ 3 ลูกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่กล้วยเนี่ยเข้าไปในเครื่องปั่นหรือว่า food processor ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ผง cacao นะคะ ทั้งหมด ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเกิดชอบเข้มข้นมากกว่านี้เนี่ยจะใส่เพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ almond milk นะคะ ประมาณ 2 ช้อนชาก็พอค่ะ almond milk ที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็น almond milk รสจืดนะคะ จากนั้นก็ใส่ maple syrup นะคะ แค่ 2 ช้อนชาพอค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปั่นกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว texture ที่ได้ก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ รสชาติก็จะหอมกล้วยหอม แล้วก็หวานเมเปิลนิดหน่อย แล้วก็ เข้มข้นช็อกโกแลต ถ้าสมมุติว่าชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ปรับเมเปิลไซรัปให้น้อยลงก็ได้นะคะ หรือว่าจะเพิ่มความเข้มข้นของโกโก้เพิ่มมากขึ้นก็ได้ แล้วก็ตักไอศกรีมนะคะ ใส่ภาชนะ แล้วก็เอาเข้าแช่ช่องแข็งได้เลยค่ะ